เฮลิคอปเตอร์ KA-32 ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเดินทางไปที่พิษณุโลกค่ะวันนี้จะออกปฏิบัติการดับไฟป่าที่ลุกไหม้ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงจุดนี้มีไฟป่าเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะคะทำให้จังหวัดพิษณุโลกอยู่ในเกณฑ์เกินค่ามาตรฐานสำหรับ PM 2.5 ค่ะ นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดทำหนังสือขอให้ปภ.ส่งทีมเข้ามาช่วยดับไฟเนื่องจากไฟไปเกิดในเขตป่าที่เป็นภูเขาสูงชันยากต่อการเดินเท้าเข้าไปในพื้นที่ค่ะล่าสุดอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงประกาศปิดพื้นที่ป่าห้ามเข้าเด็ดขาดยกเว้นพื้นที่ให้บริการท่องเที่ยวนะคะหากพบเจอคนที่เข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจะถูกจับดำเนินคดีทันทีค่ะ
ถ้า ระดับ การลุกลามของจุดความร้อนมันยังเพิ่มขึ้นเราก็จะใช้เรื่องของเครื่องมือที่เราขอสนับสนุนมาในเรื่องของ อดับเพลิงในพื้นที่ที่เราไม่สามารถไม่สะดวกที่จะเข้าไปดับได้นะครับจะเลือกพื้นที่ตรงนั้น นะครับณขณะนี้มาตรการที่จะ เริ่มเอามาใช้เนี่ยก็จะเริ่มค่อยๆเข้มข้นขึ้นนะครับอาจจะนำไปเรื่องของการปิด พื้นที่ เขตอุทยาน
อย่างที่บอกนะคะว่าตาม Action Plan แผนฝุ่นปี 62 เนี่ยตอนนี้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดจัดการได้แล้วนะคะอย่างพิษณุโลกเนี่ยน่าสนใจเพราะเป็นวอลลุ่มฝุ่นภาคเหนือทั้งหมดเลยแต่ก็เกิดปัญหาฝุ่นอยู่อย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะที่ลำปางค่ะนายบุญญเดชทิธรรมาผู้ใหญ่บ้านแม่ทะหมู่ที่ 1นำชาวบ้านเข้าไปช่วยกันดับไฟป่าที่เป็นเขตรอยต่อระหว่างหมู่บ้านกับดอยพระบาทค่ะดับไฟได้ก่อนที่จะลามขึ้นดอยนะคะและจัดชุดเจ้าหน้าที่คอยลาดตระเวนเฝ้าระวังไฟต่อเนื่องไปจนถึงเมษายนนี้ค่ะ ส่วนที่จังหวัดน่านเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาและชาวบ้านที่เป็นเครือข่ายจิตอาสานะคะก็ออกลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงไฟป่าค่ะเนื่องจากในช่วงเวลาที่ผ่านมาจังหวัดน่านก็เกิดปัญหาจุดความร้อนจากไฟป่าจนทำให้ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานมาอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดตัวเลขจากกรมควบคุมมลพิษรายงานการตรวจวัดคุณภาพอากาศในภาคเหนือวันนี้ค่ะทุกจังหวัดมีค่า PM 2.5 เกินมาตรฐานนะคะสูงสุดอยู่ที่อำเภอเมืองสุโขทัยค่ะวัดได้ 133 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ